คุณเคยรู้สึกเหมือนชีวิตกำลังหยุดนิ่งหรือไม่ เมื่อคุณมองดูตัวเองในกระจกแล้วสงสัยว่า นี่คือทั้งหมดที่ชีวิตมีให้ฉันหรือเปล่า นั่นไม่ใช่จุดจบแต่เป็นจุดเริ่มต้น ยินดีต้อนรับสู่โลกของการค้นพบตัวตน และหาความหมายใหม่ในชีวิต ด้วยวัย 45 ปีไม่ได้หมายความว่าชีวิตกำลังลดลง แต่มันคือโอกาสที่คุณจะพลิกชีวิตให้ยิ่งใหญ่กว่าที่เคย ในช่วงวัย 45 หรือที่เรียกว่าวัยกลางคน หลายคนมักประสบกับการค้นหาความหมายของชีวิต ซึ่งเป็นส่วนหนึ่งของภาวะที่เรียกว่า วิกฤตวัยกลางคน Midlife Crisis ภาวะนี้เกิดจากการตระหนักถึงการเปลี่ยนแปลง ทั้งทางร่างกายและจิตใจ รวมถึงการประเมินคุณค่า และความสำเร็จในชีวิตที่ผ่านมา สาเหตุหลักที่ทำให้เกิดการค้นหาความหมายของชีวิตในวัยนี้ ได้แก่ การเปลี่ยนแปลงทางร่างกาย ร่างกายเริ่มเสื่อมสภาพ เช่น การมองเห็นที่ลดลงผมหงอกหรือปัญหาสุขภาพอื่นๆ ทำให้เกิดความรู้สึกไม่มั่นคง และต้องการหาความหมายใหม่ในชีวิต การประเมินความสำเร็จในชีวิต เมื่อถึงวัยนี้หลายคนจะทบทวนถึงความสำเร็จ และความล้มเหลวที่ผ่านมา ซึ่งอาจทำให้เกิดความรู้สึกไม่พอใจ หรือสงสัยในคุณค่าของตนเอง การสูญเสียบุคคลที่รัก การสูญเสียพ่อแม่คู่สมรสหรือบุคคลสำคัญในชีวิต อาจกระตุ้นให้เกิดการทบทวน และค้นหาความหมายใหม่ในชีวิต วิธีการรับมือและค้นหาความหมายใหม่ในชีวิต ตั้งเป้าหมายใหม่ การมีเป้าหมายในชีวิต ช่วยเสริมสร้างสุขภาพจิตและร่างกายที่ดีขึ้น โดยเฉพาะในวัยกลางคน ที่เริ่มประสบปัญหาสุขภาพ การตั้งเป้าหมายใหม่ จะช่วยให้มีแรงจูงใจในการดูแลตนเองมากขึ้น พัฒนาตัวเอง เรียนรู้ทักษะใหม่ๆ หรือหางานอดิเรกที่สนใจ เพื่อเสริมสร้างความมั่นใจและความพึงพอใจในชีวิต สร้างความสัมพันธ์ที่ดี ใช้เวลาในการสร้างความสัมพันธ์ ที่มีคุณภาพกับครอบครัวและเพื่อนฝูง เพื่อเสริมสร้างความสุขและความหมายในชีวิต ดูแลสุขภาพจิต หากรู้สึกเครียดหรือซึมเศร้า ควรปรึกษาผู้เชี่ยวชาญด้านสุขภาพจิต เพื่อรับคำแนะนำและการสนับสนุนที่เหมาะสม การเผชิญหน้ากับการค้นหาความหมายของชีวิต ในวัย 45 เป็นโอกาสที่ดีในการปรับปรุงและพัฒนาตัวเอง เพื่อสร้างชีวิตที่มีความสุขและมีความหมายมากขึ้น วิกฤตวัยกลางคน Midlife Crisis เป็นปรากฏการณ์ทางจิตวิทยา ที่คนในช่วงวัยกลางคนประมาณ 35-55 ปี อาจประสบเมื่อเผชิญกับการเปลี่ยนแปลงที่สำคัญในชีวิต ทั้งด้านร่างกายจิตใจและสังคม ทำให้เกิดความรู้สึกสับสน ไม่มั่นคงและการค้นหาตัวตนใหม่ ลักษณะของวิกฤตวัยกลางคนคือ มีความรู้สึกสูญเสียและไม่มั่นคง การตระหนักว่าชีวิตอาจผ่านมาครึ่งทาง ทำให้หลายคนรู้สึกว่าตนเองสูญเสียโอกาส หรือเวลาในการทำสิ่งที่เคยฝันไว้ ความเปลี่ยนแปลงทางร่างกายเช่นการแก่ตัว ผมหงอกหรือปัญหาสุขภาพ ทำให้รู้สึกสูญเสียความเป็นตัวเอง การตั้งคำถามกับชีวิตที่ผ่านมา คนในวัยนี้มักทบทวนความสำเร็จและความล้มเหลวในชีวิต บางคนรู้สึกผิดหวังหากเป้าหมายที่เคยตั้งไว้ยังไม่สำเร็จ อาจเกิดความรู้สึกว่าฉันทำอะไรอยู่ หรือรู้สึกว่าไม่สามารถสร้างผลกระทบในชีวิตของตัวเองและคนรอบข้างได้ การเปลี่ยนแปลงพฤติกรรม อาจตัดสินใจเปลี่ยนแปลงชีวิตอย่างรวดเร็ว เช่น ลาออกจากงานเปลี่ยนสายอาชีพ หรือหาความตื่นเต้นใหม่ๆ เช่น การท่องเที่ยวหรือการใช้จ่ายฟุ่มเฟือย บางคนอาจเปลี่ยนแปลงความสัมพันธ์ เช่น ต้องการหย่าร้าง หรือมองหาความสัมพันธ์ใหม่ อายุ 45 ถือเป็นช่วงเวลาสำคัญของชีวิต ที่หลายคนมองว่าเป็นจุดที่ควรมีความมั่นคงและความสำเร็จในด้านต่างๆ ลองมาเช็คกันดูว่า หากคุณมีสิ่งเหล่านี้ ก็ถือได้ว่าคุณเดินทางมาไกล และประสบความสำเร็จในชีวิตแล้ว 1. สุขภาพที่ดี สุขภาพร่างกายและจิตใจที่แข็งแรง คือพื้นฐานของความสำเร็จ การออกกำลังกายสม่ำเสมอ การดูแลสุขภาพจิต เช่น การจัดการความเครียด การตรวจสุขภาพประจำปีเพื่อป้องกันโรค 2. การเงินมั่นคง การมีความมั่นคงทางการเงิน แสดงถึงการวางแผนที่ดี มีเงินเก็บฉุกเฉินอย่างน้อย 6 เดือนของค่าใช้จ่าย การลงทุนหรือวางแผนเกษียณ ไม่มีหนี้สินเกินความสามารถในการชำระ 3. มีบ้านหรือที่อยู่อาศัยที่มั่นคง ไม่ว่าจะเป็นบ้านที่ปลอดภาระหนี้สิน หรือสถานที่ที่คุณรู้สึกปลอดภัยและเป็นของตัวเอง 4. งานที่รักหรือมีความหมาย งานที่สอดคล้องกับความสามารถและเป้าหมายในชีวิต หากไม่ได้ทำงานประจำ ก็อาจเป็นงานที่คุณทำแล้วมีความสุข เช่น ธุรกิจส่วนตัว 5. ความสัมพันธ์ที่ดี มีครอบครัวที่อบอุ่นหรือมิตรภาพที่แข็งแรง ความสัมพันธ์ที่เต็มไปด้วยความเข้าใจและการสนับสนุน 6. ประสบการณ์ชีวิตที่มีคุณค่า การได้เดินทางท่องเที่ยวหรือเรียนรู้สิ่งใหม่ๆ ความทรงจำที่ดีและเรื่องราวที่สร้างแรงบันดาลใจ 7. ความสุขในตัวเอง การยอมรับตัวเองและการมีมุมมองชีวิตที่ดี ความสามารถในการสร้างความสุข จากสิ่งที่เรียบง่ายในชีวิต หากคุณมีข้อใดข้อหนึ่งที่ได้กล่าวไป ก็ถือว่าคุณประสบความสำเร็จในชีวิตแล้วครับ
หากคุณกำลังรู้สึกโดดเดี่ยว หรือไม่มีใครเข้าใจคุณ ฮีลใจแอปพลิเคชันที่จะช่วยคุณในวันที่ใจรู้สึกเหนื่อยล้า ไม่ว่าคุณจะต้องการกำลังใจ คำปรึกษาหรือแค่ใครสักคนที่พร้อมรับฟัง แอปฮีลใจอยู่เคียงข้างคุณเสมอ เราให้คุณได้มากกว่าแค่คำปรึกษา เพราะเรายังเติมพลังใจให้กับคุณอีกด้วย เพราะทุกคนคู่ควรกับความสุข ดาวน์โหลดแอปฮีลใจฟรีวันนี้ เพื่อเริ่มต้นใหม่ในแบบที่คุณต้องการได้เลยครับ